สวัสดีค่ะ อาจารย์ Tharitsaya Kongkaew นะคะ คลิปสอนนี้อาจารย์จะมาสอนทำแบบฝึกหัดรายวิชาการเงินธุรกิจ เป็นแบบฝึกหัดบทที่ 9 ข้อ 10 ข้อ 10 โจทย์บอกว่าบริษัทซุปเปอร์คาร์จำกัดอยู่ระหว่างพิจารณาลงทุนในโครงการใหม่ 2 โครงการได้แก่โครงการ M1 และโครงการ M2 แต่ละโครงการใช้เงินลงทุนจำนวน 2 ล้านบาท เป็นโครงการที่ลงทุนพร้อมกันไม่ได้ Mutually Exclusive Project มีต้นทุนของเงินทุนเท่ากับ 15% ต่อปี ทั้งนี้บริษัทคาดว่าทั้งสองโครงการจะมีกระแสเงินสดในแต่ละปีดังนี้ โครงการ M1 ปีที่ 0 ติดลบ 2 ล้าน ปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 กระแสเงินสดเป็นบวกเท่ากันปีละ 480,000 บาท โครงการ M2 ปีที่ 0 ลบ 2 ล้าน ปีที่ 1 800,000 ปีที่ 2 600,000 ปีที่ 3 550,000 ปีที่ 4 600,000 ปีที่ 5 500,000 ปีที่ 6 400,000 จงประเมินว่าควรเลือกโครงการใดเพราะเหตุใด จากเครื่องมือในแต่ละวิธีดังนี้ 10.1 ระยะเวลาคืนทุน Payback Period PB 10.2 ระยะเวลาคืนทุนคิดลด Discount Payback Period DPB 10.3 มูลค่าปัจจุบันสุทธิ Net Present Value NPV 10.4 ดัชนีทำกำไร Profitability Index หรือ PI 10.5 อัตราผลตอบแทนภายใน Internal Rate of Return หรือ IRR 10.6 เพราะเหตุใดเราจึงไม่ควรลงทุนในโครงการ M1 นะคะ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้อาจารย์ได้สอนแบบฝึกหัดข้อ 9 เอาไว้นะคะนักศึกษาที่ตามมาทำข้อ 10 นะคะ อาจจะใช้เซลล์ที่เคยฝึกทำในบทที่ 9 นะคะ มาทำในบทที่ 10 ต่อได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่ได้ตามในคลิปก่อนหน้า เดี๋ยวอาจารย์จะแปะลิงก์นะคะคลิปของบทที่ 9 ไว้ให้นักศึกษาก็ลองตามไปดูก่อนนะคะ นั้นเดี๋ยวอาจารย์จะสร้างนะคะชีตเพิ่มอีก1ชีตเป็นนะคะชีตข้อ 10 นะคะแล้วอาจารย์ก็กลับมาใช้ประโยชน์จากการใช้ Excel ก็คือเราก็จะใช้เซลล์ที่เราได้คำนวณสูตรทั้งหมดเอาไว้แล้วนะคะอาจารย์ก็ลากคุมการคำนวณทั้งหมดมานะคะไล่ไปตั้งแต่ A1 จนถึงนะคะ T15 กดคัดลอกนะคะหรือ Copy นะคะ Ctrl C หรืออาจจะมาที่ตัวนี้ก็ได้นะคะ ตรงเมนู Home ด้านบนจะมี Copy อยู่ ก็เลือก Copy หลังจากนั้นก็ไปชีตหมายเลข 10 นะคะ อาจารย์จะไปวางไว้ที่เซลล์ A1 อาจารย์ใช้แป้นลัด Ctrl V นะคะ เพื่อวางนะคะ แล้วก็ ฝึกการใช้ Excel ในการปรับข้อมูลนะคะจากข้อ 9 ก็แก้เป็นข้อ 10 ตัวต้นทุนนะคะ โจทย์ให้มาว่าเป็น 15% เดี๋ยวอาจารย์ต้องแก้ต้นทุนแล้วก็แก้ตัว cash flow ตรงนี้นะอาจารย์ก็แก้จากเลข 10% เป็นเลข 15% แล้วก็แก้ cash flow จาก P1 เป็น M1 แล้วก็ขยายเซลล์ อันนี้เยอะไปไม่สวยนะขยับนิดนึง ประมาณนี้ นะคะแล้วก็ เดี๋ยวเรา แก้นิดนึงโครงการของข้อ 10เนี่ยจะมี6ปี แต่ในนี้มีแค่5เพราะอาจารย์เอาจากข้อ9มาเนาะอาจารย์ก็จะมาแทรกแถวระหว่าง8กับ9อาจารย์ก็ไปคลิกแถวที่9แล้วก็ insert นะคะมันก็จะเพิ่มมาให้อีก1แถว แล้วตรงนี้ก็ใส่เลข6แล้วก็ แก้ตัวเลขปีที่0ใส่เป็นลบ2ล้าน ปีที่1ก็เป็น 480,000นะคะ ก็เทคนิคการใช้ นะคะตัว e และตามด้วยจำนวน ของเลข0นะคะก็อธิบายในคลิปก่อนหน้าแล้วเนาะก็ไปตามฟังดูได้ อาจารย์คุมเซลล์ทั้งหมดก่อนนะคะแล้วก็ใส่ตัว comma style นะคะมันจะได้มองเลขได้ง่ายขึ้น นะคะสำหรับสูตรการคำนวณนี้ทำมาก่อนหน้าแล้วแล้วก็ใช้ประโยชน์จากการที่เราใช้ Excel ค่ะก็คัดลอกลงมา เนาะคัดลอกลงมา คัดลอกลงมา ตัว NPV ตรงนี้นะคะอาจารย์ต้องตัดมันออกมาแล้วมาวาง นะคะในแถวที่6เพราะว่าอายุโครงการมี6ปี งั้นค่า NPV ก็จะโชว์อยู่ที่ นะคะลบ 183,448.31 นะคะ ตัวเลขนี้อาจารย์ก็ขอ ขยับ นะตัวนี้แถบสีก็ลบออกนะคะอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของการใช้ Excel ต่อเนื่องจากข้อ 9 นะคะดังนั้นนักศึกษาจะทำแบบนี้ได้ไม่ได้ทำตั้งแต่ต้นเนี่ยนักศึกษาต้องไปทำข้อ 9 มาก่อนเนาะ แล้วจึงค่อยคัดลอกข้อ 9 มาทำข้อ 10 ถึงจะเป็นแบบอาจารย์ได้นะคะ แล้วอาจารย์ก็แก้เนาะ ตัวเลขที่ต้องแก้มีอะไรบ้างก็ มีตัว payback นะคะเราจะเห็นว่าระยะเวลาคืนทุนเนี่ยมันจะอยู่ในปีที่ 4 ที่เป็นติดลบปีสุดท้ายดังนั้นตรงนี้เราต้องแก้นะคะเป็น 4 ปี แล้วก็บวก นะกระแสเงินสดที่ติดลบปีสุดท้ายนะคะก็คือใส่เครื่องหมายลบนำหน้าก่อนนะคะก็คือเลขนี้ 80,000 นะคะแล้วเราก็ นะเอาเมาส์วางที่หลัง D7 ตัวนี้แล้วก็ slash นะคะเพื่อแสดงถึงการหาร นะคะอาจารย์ทำผิดเนาะต้องเป็น C เนาะ เป็น C C7 นะคะลบ 80,000 แล้วก็ slash เอาเมาส์ไปวางหลังตัว slash นี้ แล้วก็จิ้มที่เซลล์ 408,000 อยู่ที่ B8 Enter นะใช้เวลา 4.17 ปี ส่วนตัว discount payback period เนี่ยเราจะเห็นว่ามันปีสุดท้ายมันก็ยังติดลบอยู่ ไม่รู้มันจะเป็นบวกเมื่อไหร่ แบบนี้แสดงว่าใช้เวลา นะคะ มากกว่า 6 ปีนะคะ ตัวนี้เราก็ตอบ discount payback period ว่าใช้เวลามากกว่า 6 ปี นะคะ ส่วน NPV ตรงนี้ต้องขยับ นะคะ เนื่องจากว่าไอ้สูตรที่เราคัดลอกมาจากข้อ 9 เนี่ย มันมาจากอายุแค่ 5 ปีไง นะ แต่ตรงเนี้ยอันนี้อาจารย์ฝึกใช้ Excel เนาะ ใช้วิธีการแทรกเซลล์แล้วก็คัดลอกสูตรเนาะ อาจารย์เลยไม่ได้พาทำตั้งแต่ต้นสำหรับข้อ 10นะถ้านักศึกษาจะฝึกทำตั้งแต่ต้นนักศึกษาต้องทำเหมือนข้อ 9 ก็ไปฝึกเอานะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะใช้ประโยชน์จาก Excel ทำข้อ 9 เสร็จแล้วมาแก้เพื่อทำข้อ 10 ก็ให้ทำตามคลิปที่อาจารย์กำลังแนะนำอยู่นี้นะจุดที่ต้องแก้ถัดมาก็คือตรงนี้ เพราะเรารู้ว่าในข้อ 9 เนี่ยอายุโครงการมันแค่ 5 ปีใช่ไหมคะ ตรงนี้เราก็ต้องขยับเพิ่ม เห็นไหมคะว่า cash flow เนี่ยของเดิม มันมีแค่ 5 แต่ของใหม่มันเพิ่มมาเป็น 6ไงเราก็เลยต้องขยับ นะคะไปจนถึง B9 แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ enter นะส่วนสูตรผลรวม นะของ PVCF เราก็ต้อง ลากมาจนถึงนะคะ 6 ปีนะแล้วก็ลากมาทั้งหมดนี้จนถึง 6 ปี มันก็จะเป็นผลรวมของ D4 นะคะ colon ไปจนถึง D9 แล้วก็ enter นะคะตรงนี้เราก็จะเห็นว่าตัว NPV เท่ากันละถูกต้องแล้ว เนาะส่วน PI ตรงนี้ก็เช็คอีกทีนึงอ่ะถูกต้องนะคะ เอาช่องผลรวมของ PVCF หารด้วยเงินลงทุนเริ่มแรกหรือ C0 ส่วน IRR ตรงนี้ต้องแก้นะเพราะว่าในข้อ 9 มันมี 5 ปี แต่ในข้อ 10 มันมี 6 ปีงั้นเราต้องลากมาจนถึง B9 เห็นไหมคะ เราต้องนะคะไล่มาตั้งแต่ B3 จนถึง B9 ให้ครบนะคะ ปีที่ 0 ถึง 6 นะคะ ก็ต้องแก้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ enter นะคะตรงนี้อาจารย์ก็เขียนสูตรให้ใหม่เนาะ อันนี้ก็เป็น cash flow 0 ถึง cash flow 6 นะคะ ผลรวมของเขาเนี่ยที่ใช้เนี่ยก็จะเป็น 1 ถึง 6 เพราะมี 6 ปี นะคะ ส่วนโครงการเนี่ยเป็น M1 กับ M2 เดี๋ยวตรงสรุปตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยจัดใหม่ นะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จปั๊บ เราก็ มาใช้ประโยชน์ของ Excel เนาะ อาจารย์ก็จะคัดลอก เนี่ยนะคะทั้งหมดนี้ที่เพิ่งทำเสร็จในข้อ 10 นะคะของโครงการ M1 นะคัดลอกนะคะกดปุ่มคัดลอกตรงนี้นะคะ copy เลือกเซลล์ที่คัดลอกก่อนนะแล้วก็ค่อยมาวางอาจารย์จะวางใน K1 อาจารย์ก็วาง นะคะตรงนี้ก็ขยับ เยอะไปเดี๋ยวขอกด undo นะคะก็ขยับเองแล้วกันนะคะตามนี้ พอขยับเสร็จนะคะสิ่งที่ต้องแก้มีอะไร ก็จะมี cash flow นะคะตรงนี้ของ M2 นะก็แก้จาก M1 เป็น M2 นะคะตรงนี้ก็เป็นลบ2ล้านตรงนี้ก็เป็น8แสน อาจารย์ก็คีย์เป็น8แล้วก็ตามด้วย e นะคะตัวอักษร e แล้วตามด้วยเลข5นะคะ6 e 5นะคะมี0อยู่5ตัว550,000มี0 4ตัวก็เป็น55 e 4นะคะปีที่4ก็600,000ปีที่5 500,000ปีที่6 400,000นะคะ หลังจากนั้นก็คุมเซลล์นะจัดรูปแบบอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะเลือกช่อง cash flow แล้วก็ใส่คอมมานะคะเพื่อให้เลขมองง่ายขึ้น จุดที่ต้องแก้มีอะไรนะคะก็จะมีตัว payback นะคะมาเช็คก่อนเนาะ payback เนี่ยมันติดลบในปีที่3เป็นปีสุดท้ายแล้วก็ต้องตั้งเขียนสูตรใหม่เลยนะคะเป็น3บวกนะคะเปิดวงเล็บติดลบกระแสเงินสดลบ 50,000 นะคะหารด้วย 600,000แล้วก็ enter 3ไปจะได้ 3.06 ส่วนตัว discount payback period ตัวนี้เราคำนวณได้ค่ะนะเราจะเห็นว่ากระแสเงินสดที่ติดลบปีสุดท้ายเนี่ยมันจะอยู่ในปีที่4นะคะดังนั้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เลข4ตั้ง นะคะหารด้วยกระแสเงินสดถัดจากปีที่4ก็คือตัวเลขนี้ 248,000 นะคะที่มันเป็นบวกนะคะในถัดจากปีที่ติดลบปีสุดท้ายนะคะเราก็กดเท่ากับ4บวกนะคะเปิดวงเล็บลบนะคะ เราต้องการเงิน บวก 145,000 ตัวนี้เข้ามานะแต่ในเซลล์นี้มันเป็นติดลบอยู่อาจารย์เลยใส่ลบนำหน้าเพื่อให้ลบกับลบเจอกันได้บวก นะเพราะเราอยากได้ค่าบวกมันนะคะแล้วก็หารด้วยนะคะ PVCF นะคะของปีถัดไปก็คือ 248,588.37 แล้วก็เคาะ enter 2 ครั้งนะคะหน่วยก็จะออกมาเป็นปี นะคะก็ใช้เวลา 4.50 ปี ส่วนตัว NPV เช็คอีกทีนึงนะคะเอาช่องผลรวมของ PVCF ลบ C0 นะคะ ตัวเลข 2 ช่องนี้นะคะตรงกันเนาะถูกต้องนะคะ ส่วน PI นะคะก็เอาช่อง PVCF หารถูกต้อง นะคะด้วย C0 นะคะส่วน IRR กระแสเงินสดต้องไล่ตั้งแต่ 0 ถึง 6ถูกต้องนะคะ โอเคดังนั้นเราควรเลือกโจทย์ถามอะไรมาดูโจทย์อีกทีนึงโจทย์ถามว่านะคะ 10.6 ควรเพราะเหตุใดไม่ควรลงใน M1 นะคะเราก็มาดูเหตุผลที่เราไม่ลงใน M1 นะคะเหตุผลก็เพราะว่า ทำจนหมดโครงการแล้วอ่ะก็คือ 6 ปีแล้วค่ะ มันกระแสเงินสดยังติดลบอยู่ นั้นเราจะเขียนว่าไม่ควรลงทุนในโครงการ M1 เพราะ นะคะ เพราะใช้เวลาคืนทุนนะคะ ซึ่งเราอ้างอิงจากค่า discount payback นะคะ ใช้เวลา คืนทุน ลดค่ามากกว่า 6 ปีนะคะทำจนปิดโครงการแล้วยังไม่คืนทุนเลยเราก็ไม่ทำ นะคะ นอกจากนี้ก็คือ NPV นะคะติดลบนั่นก็คือมันน้อยกว่า 1น้อยกว่า 0 นะคะ แล้วมีอะไรอีกนะคะอาจารย์คอมมาคั่นนะคะ PI นะคะน้อยกว่า 1 นะคะ แสดงว่ารับมันได้น้อยกว่าจ่าย พอมันหารกันมันก็เลยได้ไม่ถึง1ค่ะและสุดท้ายก็คือและ IRR ผลตอบแทนที่ได้เนี่ยมันได้น้อย นะคะกว่าต้นทุนที่เราลงทุนไปนะคะก็คือน้อยกว่า 15% นะคะเราได้รับนะ 11.53 แต่ต้นทุนมันมา 15% แสดงว่าสิ่งที่เราได้รับมันน้อยกว่าต้นทุนที่จ่ายไปนะคะอย่างนี้เราก็เลยเลือกที่จะไม่ลงทุนในโครงการ M1 นะคะนี่ก็จะตอบคำถามในข้อ 10 นะคะ แต่ถ้าเขาถามว่าควรเลือกลงทุนในโครงการ M2 ไหมเราก็จะตอบเนาะว่าเพราะอะไรเพราะว่าใช้เวลาคืนทุนน้อยกว่าอายุโครงการ NPV มีค่าเป็นบวก PI นะคะมากกว่า 1 นะคะแล้วก็ IRR มากกว่าผลตอบแทนที่ต้องการก็คือ 15% นะคะอันนี้ก็เป็นเฉลยข้อ 10 นะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะถ้าไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะทักถามได้ค่ะ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ